คนสร้างชาติไม่ใช่มหาราชองค์ไหนค่ะ เมื่อผู้และแรงงานเป็นคนสร้างชาติไม่ใช่มหาราชองค์ไหนค่ะ เมื่อ
ด้อมส้มบอกตาสว่างแล้วนะฮะไม่เอาแล้วกับไอ้สสทาสพม่านะ เออเนี่ยครับนี่ถึงขนาดไปตัดสติ๊กเกอร์ตัดสติ๊กเกอร์ออกเลยนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากๆยกนิ้วให้นะ เออนี่แหละครับตอนนี้คะแนนเสียงหายไปเยอะเลยกับไอ้สส ประชาชนพม่าเนี่ยนะอืมเนี่ยครับ โอ้รุ่นอ่ารุ่นทวดนี่นะไปรบศึกที่เชียงตุงนะเออนะแต่อ่ารุ่นปู่นะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะแต่รุ่นหลานนี่มาเชิดชูพม่ามารักพม่ามาเป็นห่วงพม่า นะครับโอ้โห นี่แหละครับ สุดยอดด้อมส้มตาสว่างแล้วแหมกว่าจะตาสว่างได้นะ <laughs> ไอ้พรรคด้อมส้มนี่มันของปลอม นะครับ มันมีนโยบายเกี่ยวกับพม่านี่มาตั้งนานแล้ว นะ ตั้งแต่หาเสียงคราวที่แล้วแต่มันไม่ค่อยเป็นโด่งเป็นดังไงมันเป็นคนรุ่นใหม่มันกระแสพิธามันมาแรงไงแต่ความจริงแล้วไอ้พรรคพวกเนี้ยมันเป็นพรรคพญาละแวก นะครับมันต้องการที่จะ บ่อนเซาะนะทำลายประเทศชาติบ้านเมืองนอกจากทำลายสถาบันแล้วเนี่ยนะฮะมันยังทำลายประเทศชาติให้แบบชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านอีกต่างหาก นะ โอ้มันเรียกร้องสิทธิมนุษยชนพม่านี่เต็มไปหมดนี่เห็นไหมครับ ม็อบพม่าชูสามนิ้วอ่ะ มาเรียกร้องสิทธิอ่ะ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ม็อบพม่าชูสามนิ้วอ่ะ เออ แล้วเห็นไหมที่พม่ามันก็ชูสามนิ้วเหมือนกันน่ะ มันเป็นเพราะอะไรล่ะก็เป็นเพราะพวกเดียวกันไง เออมันเป็นประสานประมาณว่าหนึ่งเนื้อเดียวกันน่ะนะชูสามนิ้วเหมือนกันน่ะ เข้าใจอย่างทีเนี้ย เข้าใจอย่างว่าไอ้คนพวกเนี้ยนะมันเป็นเขาเรียกว่า ชักศึกเข้าบ้าน นะ ไม่งั้นพม่าไม่ชูสามนิ้วหรอก นะครับ เออก็ลองคิดดูละกันถ้าพรรคพวกนี้เป็นรัฐบาลน่ะมันจะ เอาพม่าเข้ามาประเทศขนาดไหนอ่ะมันจะหนุนพม่าขนาดไหนอ่ะมันเป็นรถตัดงบกองทัพนั่นตัดงบกองทัพนี่นะฮะแล้วมันก็จะมาสนับสนุนพม่าเนี่ยให้มีการศึกษาให้มีการอะไรต่างๆเนี่ย นะมันมันเป็นสสพม่าหรือยังไงก็ไม่ทราบมัน มันเอาภาษีจากพม่ามาจ่ายเงินเดือนมันหรือไงก็ไม่ทราบ เออเนี่ยมันจะไปมันจะไปเอาไอโรมมันจะไปเอาภาษีจากพม่าอีกนะ ลองคิดดูสินะ แล้วคนไทยหัวใจพม่านี่โอ้โหเต็มเลยนะเลือกมันเต็มเลยนะ เออยังไม่รู้เรื่องเลยพวกด้อมส้มที่ยังเลือกมันอยู่เนี่ยไอ้สามหมื่นคะแนนที่ไปเลือกที่ เอ่อ ที่โลกอ่ะ เนี่ยคนไทยหัวใจพม่าทั้งนั้นนะ เออมึงเป็นภารกิจอะไรไม่ทราบจะต้องไป คอยช่วยเหลือพม่ามึงมีภารกิจอะไรคนพวกเนี้ย นะ เหมือนมึงรับภารกิจมาให้ช่วยเหลือพม่า นะ นี่แหละครับนะ ก็ควรจะตาสว่างได้แล้วนะด้อมส้มทั้งหลายนะ เออเป็นคนไทยแท้ๆนะ เออดันไปอภิปรายช่วยพม่าปั๊มหนึ่งว่าเป็นสสพม่า นะ แล้วพม่าก็ชูสามนิ้วด้วยเราคิดดูแล้วกันนะว่ามันจะเลือกพรรคไหนถ้าเกิดพม่าได้เลือกตั้งอ่ะนะฮะ เออ นะครับ เออ ไอ้พวกพญาละแวกเนี่ยพวกเนี้ย นะ เออเป็นเขาเรียกว่า เออ เป็นแบบพม่ากลับชาติมาเกิดหรือเปล่า นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ